สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Be Able by Krupong Channel นะคะ วันนี้ครูโป่งจะมาสอนทำคำอ่าคำถามชวนคิดหน้า แปดสิบห้า วิทยาศาสตร์ม หนึ่ง เล่ม สอง เป็นเรื่องของพลังงานความร้อนค่ะ ครูเลือกมาเฉพาะข้อ สาม นะคะ เพราะว่าเป็นข้อที่มีการคำนวณและเด็กๆ หรือว่าลูกศิษย์ครูโป่งเนี่ยก็มักจะงงกันอยู่ ส่วนข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง เด็กๆ ไปทำเองเนาะไม่ได้ยากอะไร ไปดูโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อนำชามที่ทำจากเงินมวล ยี่สิบ กรัม แล้วก็เอาไปแช่เย็นจนมีอุณหภูมิ ห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ มวล ร้อย กรัม อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส โจทย์อยากรู้คำถามที่หนึ่งลูกว่าความร้อนมีการถ่ายโอนอย่างไร แล้วก็สมดุลความร้อนเกิดขึ้นที่อุณหภูมิเท่าไหร่ด้วย ดังนั้นแล้วเขาวงเล็บเอาไว้ให้บอกว่าความร้อนจำเพาะของเงิน ตรงนี้คือค่า C ค่ะ ค่า C แล้วเวลาเด็กๆใช้ก็ต้องใช้ให้ตรงนะคะ ก็คือเป็นไงลูก ค่า C ของเงิน แล้วส่วนตรงนี้เป็นความร้อนจำเพาะของน้ำก็คือเป็นค่า C ของน้ำ อย่าใช้ผิด เพราะถ้าใช้ผิดคำตอบผิดเลย ต่อไปคราวนี้เรามาลองดูว่าเราจะคำนวณยังไง เดี๋ยววาดภาพให้ดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็จินตนาการว่ามีชามก่อน อ่า มีชามหนึ่ง มวลของชาม ยี่สิบ กรัมครูบอกไม่สนนะครูสนที่ ห้า องศาเซลเซียส แล้วเราก็ใส่น้ำเข้ามา น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณนี้ แล้วสุดท้ายทั้งน้ำแล้วก็ทั้งชาม ชามเนี่ยก็จะกลายไปเป็นอุณหภูมิที่อุณหภูมิสมดุล อ่า ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง แล้วเด็กๆนึกออกไหมว่าอุณหภูมิที่สมดุลคือตัวแปรส่วนใหญ่มักจะแทนด้วยตัวแปร T ค่ะ ตัว T เนี่ยมันจะต้องอยู่ช่วงตั้งแต่ ห้า องศาเซลเซียส ไปอยู่ระหว่าง ห้าสิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง หมายความว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสจะต้องอุณหภูมิลดลง ห้า องศาเซลเซียสจะต้องอุณหภูมิเพิ่มขึ้น เพิ่มไปเป็น T ส่วน ห้าสิบ องศาก็จะลดไปเป็น T นั่นเอง อืม ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าจำได้เนี่ยที่โรงเรียนน่าจะสอนแล้วว่าตรงนี้เขาเรียกว่า Q ลด เพราะอุณหภูมิลดลง หรือว่า Q สูญเสียก็ได้ ต่อไปตรงนี้เราจะเรียกว่า Q เพิ่มก็ได้ หรือว่าพลังงานความร้อนที่ได้รับก็ได้ ดังนั้นตรงนี้ครูวาดให้เราเห็นภาพก่อนว่าประมาณนี้เพื่อที่จะได้ ตรงนี้ได้แบบโดยไม่งงนะคะ เพราะถ้าไม่เห็นภาพอะจะงง ดังนั้นเดี๋ยวขยับหน้าตัวเองทิ้งก่อน พอไหวนะเด็กๆไม่มีโจทย์นะ ไม่มีโจทย์ดังนั้นดูโจทย์ในหนังสือได้เลย ปริมาณความร้อนที่สูญเสียก็คือเป็นส่วนของน้ำอุ่น อ่าจะสูญเสียจะต้องเท่ากับปริมาณความร้อนที่ชามเงินได้รับก็คือ Q ได้รับนั่นเอง เราก็จะมาตั้งบรรทัดนี้เลยค่ะว่า Q สูญเสียเท่ากับ Q ที่ได้รับนั่นเอง เพราะว่าพลังงานความร้อนไม่สูญสลายหายไปไหนจะมอบให้กันและกัน อืมดังนั้นก็เป็น คิว หนึ่ง เอ็ม ซี delta T หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง C เอ้ย เอ็ม สอง C delta T สอง นั่นเอง แล้วคราวนี้ค่อยๆแทนค่าค่ะ ใช้จากโจทย์เนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นโจทย์ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้จะเป็นส่วนของน้ำ ตรงนี้เป็นส่วนของชาม ดังนั้นแทนให้ถูก ดังนั้นแทนค่า M แทนค่า C แล้วก็ delta T เดี๋ยวครูมาย้ำ แทน M แทน C แล้วแทน delta T ประเด็นอยู่ตรงที่ delta T เมื่อกี้เรารู้ว่าจาก ห้าสิบ องศา มันจะต้องลดมาเป็นที่อุณหภูมิผสม ซึ่งคือตัวแปร T ของเรา การหา delta T ให้เราเอาค่ามากลบด้วยค่าน้อยเสมอ ดังนั้นเรารู้ว่า ห้าสิบ องศาต้องมากกว่า แล้วอุณหภูมิผสมต้องน้อย เราก็เลยจะรู้ว่าต้องเอา ห้าสิบ ลบ T เช่นเดียวกันกับตรงนี้ ก็ต้องเอาอุณหภูมิที่มากกว่า ลบด้วยอุณหภูมิที่น้อยกว่า ซึ่งเรารู้แล้วว่า ห้า องศาจะต้องเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นไปเป็น T ดังนั้นเราก็จะต้องคิดได้ว่า T ต้องมากกว่า ส่วน ห้า องศาต้องน้อยกว่า เราก็จะมาตั้งว่า T ลบห้า ตรงนี้มักจะเป็นจุดที่นักเรียนจะผิดกัน เออครูก็เลยจะย้ำไว้ตรงนี้ว่าวิธีหลักการคิดมันคิดแบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นคณิตศาสตร์แล้วแหละ แต่วันนี้จะไม่ได้มาครูโป่งจะไม่ได้มาเน้นเรื่องการแบบหลักการพื้นฐานคณิตศาสตร์นะคะ แต่เล่าง่ายๆว่าลูกแค่แจกแจงเข้าไป ลูกก็จะได้บรรทัดนี้ จับสองตัวนี้คูณกันแล้วแจกแจงเข้าไปก็จะได้บรรทัดนี้ แล้วเราก็จะแก้สมการ แล้วเราก็จะได้เป็น T ออกมาเป็น สี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส แล้วไอ้ สี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสคืออะไร คืออุณหภูมิที่น้ำกับชามเงินกลายเป็นอุณหภูมิเดียวกันที่ สี่สิบเก้า องศา สี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสนั่นเอง ก็จะตรงกับที่ครูสรุปเอาไว้ตรงนี้ว่า ความร้อนจะถ่ายโอนจากน้ำไปยังชาม อืม แล้วอุณหภูมิที่จุดผสมก็คือ สี่สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสนั่นเอง นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย